พระตถาคตท่านตรัสว่า เวลาที่เธอกลัวตายนะคะให้เธอระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะให้เธอระลึกถึงพระพุทธเจ้าความกลัวจะหายไป ตั้งหัวข้อขึ้นมาโดย โดยมีลูกๆในในทีมงานในกองทัพธรรมเนี่ยแหละค่ะมองว่าแบบ เอ่อคนส่วนใหญ่นะคะจะ จะคนแก่เนี่ยจะกลัวตายนะคะแต่สำหรับในมุมแม่อาร์ตแม่อาร์ตมองว่า ไม่ใช่คนแก่ที่กลัวตายแน่นอนนะคะเด็กๆก็กลัวตายหนุ่มก็กลัวตายทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่า เอ่อพวกเขาเองเนี่ย อาจจะเหมือนเข้าใจว่าเขาอ่ะแบบ เอ่อยังเพิ่งผ่านราตรีมาแค่เล็กน้อยเขาอาจจะตายช้าเขาก็เลย เลยบางครั้งเนี่ยในในวัยรุ่นหรือในเด็กเนี่ยก็จะมักจะประมาทกันนะคะซึ่งจริงๆแล้วความตายอะค่ะมันไม่ได้เลือกอายุนะคะ เอ่อพวกเราทุกคนสามารถตายได้นะคะใน ในในทุกที่ทุกเวลานะคะถ้าตามพระสูตรพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าแบบชั่วขณะจิตเนี่ยนะคะลมหายใจเข้าออกเนี่ยเราสามารถตายได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเราพยายามฝึกหัดขูดเกลาตัวเองให้อยู่ในภาวะที่ไม่ประมาทอยู่เสมอเนี่ยก็จะเป็นเหตุปัจจัยนะคะให้เราไปทางที่ดีไปทางดีไม่เอ่อไม่ไปทางเสื่อมนะคะอันนี้ อันนี้จริงๆแล้วแม่อาร์ตเนี่ยตอนช่วงช่วงเดินมรรคหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยแม่อาร์ตก็ เอ่อเวลาที่ใช้ชีวิตเหมือนบางทีเราเราออกไปนอกแนวในในทางของโลกมากอย่างเงี้ยแม่อาร์ตก็จะพยายามเอ่อระลึกถึงความตายอยู่เสมอเพื่อ เพื่อจะให้เราอะค่ะใช้ชีวิตที่เอ่อได้ในทุกวันในในในสิ่งที่ดีที่เป็นกุศลนะคะเวลาที่เราระลึกถึงความตายนะคะว่าเราตายได้ตลอดเวลาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะเกิดกับเราก็คือว่าเราสามารถเหมือนใช้ชีวิตนะคะ ให้เอ่อ มีความสุขนะคะเหมือนถ้าเราเราพยายาม คิดเสมอว่าเออพรุ่งนี้เราเราจะตายเนี่ยพอเราเข้าใจรู้รู้สึกแบบนั้นเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเหมือนแบบว่าไม่ ไม่ไม่ไปทำอะไรที่มันสิ้นเปลืองเวลาไม่ไปทำอะไรที่มันไม่จำเป็นในชีวิตนะคะ มันก็เลยทำให้ความประมาทเนี่ยมันมันน้อยลงไปด้วยอันเนี้ยอันเนี้ยแม่อาร์ตมองว่าถ้าใครเดินมรรคอยู่ลองใช้มรรควิธีนี้ดูเวลาที่เราไปข้องกับโลกมากเกินไปหรือเราไปเสียเวลากับความสุขความทุกข์ที่มันเป็นของชั่วคราวมากเกินไปมันก็จะทำให้เราพอเราระลึกถึงความตายปุ๊บเนี่ยเราจะดึงดึงตัวเรากลับมาสู่โหมดของ ของความจำเป็นนะคะที่เราจะจะพิจารณาว่า อะไรที่เราจะนำไปไปได้นะคะจริงๆมีอย่างหนึ่งที่แม่อาร์ตมองว่าถ้าเราพิจารณาให้ดีนะคะเราจะเห็นได้ว่า เอ่อตัวตัวเราเองเนี่ยเอ่ มีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลานะคะมีความเสี่ยงในการใช้ชีวิตในการไปทำงานในการ เดินเหินอะไรก็แล้วแต่แต่เนี่ยมันมีความเสี่ยงแน่นอนแต่เราจะทำยังไงนะคะที่จะให้เรามั่นใจว่าถ้าวันหนึ่งเราเกิดความเสี่ยงขึ้นมาเราจะมีเครื่องอยู่นะคะ เครื่องอยู่ของพระพุทธเจ้าท่านก็คือการทำอานาปานสตินะคะแต่สำหรับแม่อาร์ตเนี่ยแม่อาร์ตมองว่าถ้าเราทำกายคตาสติในชีวิตประจำวันได้นะคะเดินรั้วเดินนะคะนั่งรั้วนั่งนอนรั้วนอนหรือว่า มีสติตั้งมั่นในสิ่งที่เราทำอยู่อันนี้ก็ความประมาทก็จะลดลดลงไปแล้วเพราะว่าเราเกาะเกาะทุกอย่างไว้ไว้ที่กายเรานะคะ แล้วก็เวลาเอ่อไปใช้ชีวิตข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้ามันเกินเลยจาก จากพระธรรมคำสอนอย่างเงี้ยเราก็พยายามขูดเกลาตัวเองให้มีความเกรงกลัวละอายต่อบาปนะคะตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเอ่อไม่ประมาทได้นะคะเวลาที่เราจะต้องทำกาละนะคะทำกาละขึ้นมาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราสร้างกุศลมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้น เราก็จะสามารถเชื่อมั่นกรรมด้วยอำนาจแห่งสมาธิฐิก็คือกรรมดีที่เราทำมาตลอดได้นะคะ ทางไปของเราย่อมดีแน่นอนถ้าเราสร้างกุศลมูลนะคะแล้วก็กุศลธรรมมาเรื่อยๆนะคะก็จะทำให้เราอ่ะ สามารถมั่นใจกับทางไปของเราได้นะคะความตายเนี่ยจริงๆอ่ะไม่ยกเว้นแก่ใครๆนะคะมันย่ำยีหมดทุกคนนะคะ สำหรับคนแก่มาเข้าเรื่องของของคนแก่ก่อนก็ได้ว่า คนแก่เองเนี่ยแม่อาร์ตมองว่าถ้าท่านน่ะเป็นคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจในการใช้ชีวิตในทางที่ดีที่เลิศมาเนี่ย แม้ว่าส่วนใหญ่ก็คงไม่กลัวตายอยู่แล้วแต่ว่าถ้าใครก็ตามที่เคยผิดพลาดมาแล้วอยากมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อะค่ะแม่มองว่าหรือว่า เอ่อเคยผิดพลาดอะไรมานะคะแม่มองว่าไม่ต้องกังวลนะคะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเราพยายามฝึกตัวเราให้อยู่กับกุศลก็คืออยู่กับลมหายใจนะคะการอยู่กับลมหายใจเนี่ยเป็นกองกุศลที่ที่ใหญ่ที่สุดเพราะเราไม่ไปเบียดเบียนทางกายทางวาจากับใครนะคะแล้วก็ใจกับใครอันเนี้ยก็จะทำให้เรามีชีวิตอยู่กับลูกหลานได้ดีนะคะ เอ่อพอเราฝึกอยู่กับลมหายใจได้มากๆอะค่ะเวลาความตายมาถึงเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนมีสติ เพื่อรอคอยการตายได้นะคะ แต่จุดที่ที่ดีที่สุดนะคะที่แม่อาร์ตลองพิจารณาดูว่าเราเราวางวางจิตหรือว่าทำตัวเองให้อยู่ตรงไหนเนี่ย ที่ความตายมันจะหายไปได้ทันทีนะคะอันนี้แม่อาร์ตเคยผ่านประสบการณ์ เรื่องของการเหมือนผ่าตัด กรณีจะบอกว่าฉุกเฉินก็ไม่ใช่แล้ว ระหว่างเข้าห้องผ่าตัดนะคะแม่อาร์ต จำพระสูตรที่ที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์นำมาสั่งสอนกับพวกเราว่าพระตถาคตท่านตรัสว่า เวลาที่เธอกลัวตายนะคะให้เธอระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะให้เธอระลึกถึงพระพุทธเจ้าความกลัวจะหายไปตรงนี้ตอนนั้นที่แม่อาร์ตเข้าห้องผ่าตัดเนี่ย พอหลังจากเห็นเครื่องมือเต็มมากมายเลยนะคะแล้วเราก็พระสูตรนี้มันก็ขึ้นมาในตัวเรา ว่าเออเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าพอแม่อาร์ตระลึกถึงพระพุทธเจ้านะคะด้วยความศรัทธานะคะแล้วเชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านสั่งสอนมา ความกลัวแม่อาร์ตหายไปปลิดทิ้งเลยในขณะนั้นนะคะแล้วก็กลายเป็นเห็นพระสูตรที่ขึ้นมาในในขณะจิตนั้นว่าแบบสิ่งใดไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเราก็มีสติในการ ในการที่จะผ่าตัดอะจนสุดท้ายเราเราฟื้นขึ้นมาก็เราก็ได้ยินแม่อาร์ตก็ได้ยินเสียงของพยาบาลมากระซิบที่หูนะคะว่า เรียบร้อยแล้วนะคะนั่นก็คือทำให้เรารู้ว่าจริงๆอ่ะถ้าเราฝึกสติมาดีนะคะเราสามารถตั้งตั้งมั่นนะคะอยู่กับกับกายอยู่กับลมหายใจเราได้ตลอดแม้กระทั่งภาวะวิกฤตก็ตามนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ที่แม่อาร์ตทำแล้วเห็นผลมานะคะส่วนสำหรับ คนแก่ที่ยังไม่ผ่านการเดินมรรคมาแม่อาร์ตก็มองว่า ถ้าเรารู้สึกกลัวตายเราพยายามทำจิตใจเราให้เบิกบานนะคะแล้วก็อยู่กับลูกหลานนะคะ แล้วก็มาฝึกการทำกายวาจาใจที่เป็นสุจริตนะคะอะไรก็ตามที่เราเห็นลูกหลานเขา ไม่ได้อย่างใจหรือว่าเขาทำอะไรที่ทำให้เราเกิดความทุกข์หรือ เราอยากให้เขาเป็นแบบนั้นแต่เขาไม่เป็นเหมือนเราอย่างเงี้ยแม่อาร์ตมองว่า ปล่อยวางบ้างนะคะไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นกับกับอะไรบ้างเพราะว่าเรายึดมาตลอดชีวิตแล้วนะคะทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาได้เนี่ยเราเราเวลาเราตายไปมันมันไม่สามารถติดตัวเราไปได้นะคะมีแต่บุญมีแต่กุศลที่เราทำมา ถ้าเราจะต้องเกิดอีกเนี่ยการสร้างสะสะสมบุญกุศลในจิตใจของเราอ่ะก็จะทำให้เราไปในภพภูมิที่ดีตรงนี้เรามามุ่งมั่นตั้งใจใหม่แม่อาร์ตบอกทุกคนเสมอว่า ในในทำไมแม่อาร์ตถึงตั้งคอนเซปต์ของบ้านโสติกะนะคะเพจนี้นะคะว่า เริ่มต้นใหม่ได้ทุกขณะจิตเพราะแม่อาร์ตมองว่าแล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกคนน่ะสามารถเป็นคนดีได้นะคะ เราเราเพียงแค่มาโดนอวิชชาครอบงำนะคะเรามามีสังโยชน์ ที่ที่หนาแน่นที่ต่างกันแค่นั้นเองเลยทำให้เราหลงไปกับโลกสมมุตินี้แล้วถึงแม้จะมีเป็นคนแก่ระดับไหนก็ตามเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วว่าเออเราผ่านโลกมาเยอะนะ ถึงแม้เราจะยึดมั่นถือมั่นก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องปล่อยวางมันเพราะว่า เออเราไม่สามารถที่จะอยู่ในโลกแม่อาร์ตว่าปัจจุบันเนี่ยร้อยร้อยยี่สิบปีก็ก็ก็ถือว่าเยอะมากนะคะความตายมันรออยู่ข้างหน้าพวกเราตลอดเวลานะคะความตายเนี่ยย่ำยีหมดทุกคนแล้วก็เอ่อ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยล้วนล้วนไปสู่ความตายทั้งนั้น พอเราเป็นแบบนี้เป็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะคะมีความตายเป็นธรรมดานะคะอันนี้เป็นพระสูตรพระพุทธเจ้า จริงๆเราอ่ะทุกคนเข้าใจมุมนี้อยู่แล้วแม่อาร์ตว่าเพียงแต่ว่าเราประมาทว่า มันเหมือนเหมือนเมื่อเมื่อก่อนแม่อาร์ตจะเหมือนแบบ เห็นคนตายแล้วแม่อาร์ตก็จะรู้สึกว่า คนคนอื่นตายได้น่ะแต่ทำไมเรายังไม่น่าจะตายอย่างเงี้ยนั่นนั่นคือจริงๆแล้วคือความประมาทที่แท้จริงนะคะ ถ้าเราลึกถึงเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบเออเนาะเราจะสามารถแบบดำเนินชีวิตไปด้วยแนวทางที่เป็นกุศลนะคะไม่พยายามไปทำอะไรที่เป็นวิบากกรรมนะคะแล้วก็พระสูตรที่จะทำให้เราอายุอายุยืนนะคะแม่อาร์ต เอ่อศีลห้านะคะข้อที่หนึ่งก็คือฆ่าสัตว์ค่ะถ้าเราละเว้นการฆ่าสัตว์จะทำให้เป็นเหตุให้เราอายุยืนนะคะผลวิบากแห่งกรรมนะคะเอ่อที่ที่ทำให้อายุยืนได้ก็คือเราหลีกเลี่ยงการฆ่าสัตว์ค่ะ ก็ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ